สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Luang_pongsak วันนี้ผมจะพูดเนื้อหาเกี่ยวกับรัฐบาล ซึ่ง จะเป็นเนื้อหาที่ เสี่ยงนิดหนึ่ง ซึ่งผมจะไม่ได้พูดเอาเองนะครับผมจะยิงจากข้อมูลเป็นหลัก นะครับข้อมูลนี้มาจากวิกิพีเดียจากหลายๆเว็บนะครับผมไม่ได้เอามาจากเว็บเดียว เพื่อป้องกันว่าเออ กูข้างรัฐบาลนี้ มึงก็ใช่สิมึงก็มาจากสื่อรัฐบาลนี้นะครับผมจะเอามาจากหลายๆเว็บซึ่งให้เพื่อนลองไป search ดูเลยครับว่า สิ่งหัวข้อที่ผมพูดนี้มันจริงหรือเปล่า ผมจะเอามาจากหลายๆเว็บแล้วก็เลือกเว็บหนึ่งนะครับที่เขียน ที่เขียนรวบรวมหมายถึงว่าเอา ทุกๆเว็บเนี่ยเขียนคล้ายๆกันแล้วก็ผมจะหาเว็บที่ผมจะเอามานำเสนอให้เพื่อนดูนะครับว่ามันเป็นยังไง นะครับ หัวข้อที่ผมจะมาพูดในการเปรียบเทียบรัฐบาลก็คือหัวข้อเศรษฐกิจ GDP นั่นเองนะครับเพื่อจะได้เห็นภาพกันไปเลยนะครับว่าการบริหารสองประเทศโอ้สองรัฐบาลนี้เป็นยังไงเพื่อจะให้ทุกคนเห็นภาพนะครับเราไปดูกันเลยครับผม นี่ก็คือโฆษกรัฐบาลพลเอกประยุทธ์กับโฆษกรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร ผมจะมาอ่านเนื้อหาสำคัญสำคัญโดยจะไม่ได้อ่านเนื้อหาทั้งหมดให้เพื่อนๆฟังผมไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้เพื่อนๆฟังถ้าใครขยันก็ไปอ่านเอาเอง แต่ถ้าใครขี้เกียจก็มาฟังผมสปอยได้เลยครับว่าเนื้อหา มันเป็นยังไงอยากให้เพื่อนๆเอาพิจารณาเองว่าการบริหารของรัฐบาลนี้ กับรัฐบาลก่อนหน้าเป็นยังไงไปฟังกันเลยครับ เปิดมาก็รัฐบาลยิ่งลักษณ์ก็เป็นฝ่ายเปิดก่อนเลยครับโดย หยิบยกเอาประเด็นการบริหารงานของรัฐบาลคสช.ว่าบริหารเศรษฐกิจล้มเหลวมาถึงสองปีซ้อน พลเอกทางด้านพลเอกประยุทธ์ก็สวนกลับมาว่า ถ้ารัฐบาลของเราบริหาร ล้มเหลวสองปีซ้อนทำไมครม.ยิ่งลักษณ์ถึงมีการปรับเปลี่ยนถึงห้าครั้งภายในปีเดียว อันนี้ผมคิดเองว่า ยิ่งลักษณ์น่าจะเปลี่ยนคนที่มีไม่มีประสิทธิภาพออกไปในห้าปีนี้ใครที่มีประสิทธิภาพก็เข้ามาใครมีไม่มีประสิทธิภาพก็ออกไป ไม่เหมือนใครบางคนที่ไม่มีประสิทธิภาพก็อยู่มาหลายปีแล้วก็ยังไม่ออกนะครับเพิ่งมาออกมาเมื่อกี้นี้นะครับ แล้วพลเอกประยุทธ์ก็ต่อกันอีกว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยบริหาร ทีมเศรษฐกิจนี่ไม่มีประสิทธิภาพดังเรื่องการจัดการน้ำทำให้มีการน้ำท่วม และมีการทุจริตหลากหลายโครงการ และและสุดท้ายมีการอัตราเจริญเติบโต ของ GDP เนี่ยเพียง ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งข้อมูลและตัวเลขในช่วง สองรัฐบาลเป็นอย่างไรคงเอาตัวเลขและเหตุการณ์มาเปิดเผยกันอย่างเป็นธรรมนะครับเพื่อไม่ให้ เข้าข้างรัฐบาลข้างใดข้างหนึ่ง นะครับเหตุการณ์ที่อุทกภัยเนี่ย เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ห้าสี่เนี่ยทำให้ มูลค่าการเสียหายทั้งหมดเนี่ย หนึ่งจุดสี่สี่ ล้าน นะครับจาก การประเมินของธนาคารโลกนะครับ แล้วครับเรามาดูตัวเลข GDP ของปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ จากธนาคาร เอเชีย Development Bank ระบุว่าการเติบโตของ GDP นั้นเพียง ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งกับข้อมูลจาก ซึ่งกับข้อมูลจากธนาคารโลกโฟกัส Economic เนี่ย Economic เนี่ย ในปี ห้าห้า เนี่ยรัฐบาลยิ่งลักษณ์บริหารเพียงแค่ปีเดียว ปีเดียวนะครับ ปีเดียว แล้วก็เกิดรัฐประหาร กับมีอัตราการเจิดคือน้ำท่วมเสร็จปุ๊บ เขาก็มาประเมินการในการกู้เศรษฐกิจปีเดียวเท่านั้นเอง กับมีอัตราเจริญเติบโต GDP เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ตามธนาคาร เอเชีย Development Bank และธนาคารโลกนะครับประเมินใกล้เคียง เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ห่างกันแค่ ศูนย์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเรียกได้ว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์การทำงานโดยรวมอุทกภัยสามารถปรับการเจริญเติบโตของ GDP ต่ำสุดจาก ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ให้ขึ้นมาเป็น เจ็ดจุดสอง เปอร์เซ็นต์ ภายในปีเดียว ทีนี้หลังจากการรัฐประหาร ห้าสิบสี่ จบไปขึ้นสู่ปี ห้าสิบห้า นะครับ อัตราดอกเบี้ย เออเอออัตรา GDP เจริญเติบโตทางเศรษฐกิจก็ลดลง ตกจาก เจ็ดจุดสอง ในปี ห้าสิบห้า มาอยู่ที่ สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในปี ห้าสิบเจ็ด นั่นยอมรับได้ว่ายิ่งลักษณ์ปัญหาการชุมนุมทาง การเมืองของกปสเพื่อที่จะมา มาล้มรัฐบาลที่เป็นการเลือกตั้ง นะครับ ตัวเลขในปี ห้าเจ็ด ก็คือรัฐบาลประยุทธ์ได้ขึ้นอำนาจแล้ว มันอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด คุณดูครับจากการรัฐประหารโดยมีมสิบสี่ มีอะไรทั้งแล้วแต่เต็มซะหมดเนี่ย มีการบริหารถึงสองรัฐบาล ก็คือรัฐบาลของรัฐบาลยิ่งลักษณ์รัฐบาลประยุทธ์เนี่ย เรียกได้ว่าสองรัฐบาลเข้ามาบริหารนั้น GDP เติบโต กันอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ พอเข้ามาปีที่สองที่สามของการรัฐประหารก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พลเอกประยุทธ์เป็นรัฐบาลเต็มๆ พบอัตราการเจริญเติบโตของ GDP เพิ่มขึ้น จาก ศูนย์จุดแปด เป็น สองจุดแปด ตามข้อมูลธนาคาร Asia Development Bank นะครับ เพิ่มขึ้นอย่างมาก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นเปรียบเทียบกันปีต่อปีหลังจากการบริหารรัฐบาลยิ่งลักษณ์กับรัฐบาลประยุทธ์นั้น GDP ต่างกันถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ การเจริญเติบโต ไม่ใช่ต่างกันเพิ่มขึ้นนะ ต่างกันลดลง ซึ่งผมจะมองว่าการบริหารนั้นคุณต้องเอาข้อมูลมาเปิดเปิดเปรียบเทียบนะครับว่า มันมันเป็นอย่างที่คุณคิดหรือเปล่า ซึ่งเพื่อไม่เห็นภาพเห็นภาพยิ่งผมจะเอาอีกเว็บหนึ่งนะครับนะครับเรามาดูเว็บนี้นะครับลงทุนแมนนะครับปี สองพันสิบ ถึงปี สองพันสิบสี่ อันรายได้เข้าเฉลี่ยประเทศต่อปี สามแสน ต่อ สามแสนล้านบาทต่อปีนะครับ แล้วก็มาปีของพลเอกประยุทธ์คือปี สองพันสิบห้า สองพันสิบเก้า เนี่ย มันยังไม่ได้เกิดวิกฤตนะครับเกิดวิกฤตก็คือตอนสองพันยี่สิบนะครับต้นปีสองพันยี่สิบ อันนี้เขานับจากปี สิบห้าถึงสองพันสิบเก้าเนี่ยรายได้เฉลี่ยลดลงตอนที่ยังไม่ได้เกิดวิกฤตหาเหวอะไรเลยนะครับลดลงมาถึงเกือบแสนเป็นแสนเลยนะครับเป็นแสนแสนแสนล้านเลยนะครับมันหายไปไหนครับ หลักๆที่มันหายไปเลยก็คือการส่งออกนี่แหละครับเพราะอะไรทำให้เราไม่สามารถส่งออกได้ขนาดนั้น หนึ่งใช่ครับมันก็เกิดจากวิกฤต ไม่สามารถส่งออกได้ ทุกรัฐบาลก็ต้องเจอวิกฤตครับอย่างยิ่งลักษณ์ก็เจอน้ำท่วมพลเอกประยุทธ์ก็เจอวิกฤต แต่ทำไมการส่งออกของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ทางภาคอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่หยุดชะงักทำให้ GDP ตกเติบโตขึ้นถึง ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ แต่รัฐบาลประยุทธ์เนี่ยมันจะเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่คนต้องต้องกินต้องใช้มันก็ต้องส่งของกินออกนอกประเทศแต่ การส่งออกเนี่ยเราลดลงเพราะอะไรครับเพราะ รัฐบาลไม่สนับสนุนคนในชาติให้มีประสิทธิภาพในการ จ้างงานเพื่อจะให้ มีกำลังผลิต สนับสนุนให้จะไปซื้ออาวุธนะครับซื้ออย่างเดียวผมรู้ครับว่าอาวุธมันสำคัญ แต่เราต้องเอาความเป็นจริงในในโลกก่อนว่า ประชาชนจะอดตายห่ากันไปแล้วเนี่ยเราต้องไปซื้ออาวุธ การซื้ออาวุธเนี่ยเป็นสิ่งที่ป้องกันประเทศจริงครับแต่การที่เราผลิตเองเป็นเนี่ยมันเราไม่ต้องไปซื้อ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็เคยเอาแนวคิด รอเก้าของเราเนี่ยเอาแนวคิดมาให้กองทัพ วิจัยศึกษาทำเองอย่างเช่นคลิปก่อนหน้าที่ผมพูดไปแล้วเรื่องการต่อเรือ ท่านก็สละเงินของพระองค์เนี่ยเอามาให้วิจัยทำเรือต่อเรือเป็นตรวจการไฟฝั่งของตัวเองได้ นี่ผมก็จะมาพูดถึงว่า ตกลงแล้วมันขึ้นอยู่อยู่กับ กับใครกันเนี่ยครับผมเอาตัวเลขมายืนยัน ไม่ได้เอาตัวเลขมายืนคือเอาตัวเลขมาให้เพื่อนๆดูนะครับมาให้เพื่อนๆไปศึกษากันเองว่าการบริหารของสองสองรัฐบาลนี้เป็นอย่างไรผมไม่ได้ว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์ดีมากผมไม่ได้ว่ารัฐบาลประยุทธ์ไม่ดี เพียงแต่ให้เพื่อนๆดูจากข้อมูลที่ผมเอามาดูถ้าใครขยันหน่อยก็ไปศึกษาค้นคว้าเอาเองได้ ว่า มันเป็นยังไงให้ลงลึกกว่ามากกว่านี้ และคลิปหน้าผมจะมาพูดถึงเรื่องรถไฟความเร็วสูงนะครับ เพื่อจะได้เห็นภาพกันไปเลยว่าใครใครเป็นคนคิดริเริ่มถึงใครจะเป็นคนริเริ่มยังไงก็แล้วแต่มันก็มาจากภาษีประชาชน แต่การการบริหารจัดการเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะเอามาพูด ให้เพื่อนฟัง กับรถไฟความเร็วสูงระหว่าง รถไฟขนผัก ของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ที่ล้อกันมากับรถไฟประยุทธ์นะครับมันเป็นยังไงมันแตกต่างกันอย่างไรแล้วผมมาพูดสู่เพื่อนฟัง แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ